วันแห่งการพักผ่อน วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่โรงแรมอินเตอร์คอน เมื่อวานเราดำน้ำเหนื่อยมากก็เลย วันนี้อยู่เฉยๆแล้วกัน
เขาบอกสาคูจากต้นเลย ตานี่เป็นคนบอกว่าทำให้เกิดเขาหลักเซิร์ฟทาวน์ขึ้นมา
ครับผม ก็อยากให้ทุกคนลองมาโต้คลื่นแล้วเวลาคนมาเซิร์ฟอะมักจะมีความสุข
เล่นมันทุกอย่างในโลก รถสวยจริงๆเลยนะ สีสวยมาก
สีสวยมาก เป้าหมายจริงๆแล้วจะมาไหนวันนี้
ลืมไปแล้วอ่ะ อ๋อ จะกินไอติม Torry's Ice Cream
นี่คือสั่งไอติมมาสี่ถ้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นต่อ
แล้วมันผิดตรงไหนเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยไง
อร่อยดีนะ
อร่อยมากเลยอันเนี้ยอร่อยมาก
เข้าไปช็อปแล้ว ได้อะไรมา
ไม่บอกหรอกนะ ก็ได้ของกรุบกริบ
กินข้าวร้านชวนชิม
คุณพี่เขาอะบอกเลยว่าเขาเด่นเรื่องการจับคู่อาหารวัตถุดิบที่ใส่มาในจานไม่มีอะไรไม่จำเป็น ทุกอย่างมันส่งเสริมรสชาติผัดกระบวนการคิดกระบวนการความคิดเขาแบบเจ๋งมากเจ๋งมากจริงๆมีแบบกราบอะซอสน้ำแดงควรจะเป็นอย่างนี้
หอมมาก
มันมันปลื้มร้านนี้มากอ่ะ
ไปไหนต่อ
นอนเถอะ
นอนนอน
Surfing trip มันจะเอาเข้าปากเลยเหรอ
หอมหอมมันมันใช่
ขับผ่านมาดูจาก Google Map แล้วก็เห็นเป็นร้านขนมจีนเราก็เลยแวะ ผักสนุกมากเลยอ่ะ
ใช่
เกี๊ยนทอดอร่อยมากเลยนะ น้ำจิ้มก็เข้ากัน
ห่อหมกปลาดีแกงไตปลาไม่เผ็ดมากแต่ว่ารสจัดเครื่องเทศเขาสมุนไพรเขาเข้มข้นมาก
อืม อืม
ไม่เคยกินใบเหลียงลวกเฮ้ยอร่อย
เป็นไงมันมันมันเต็มมือ
มันมันมันดีมากกะทิเค็มกำลังดีแล้วก็เค็มหอมไม่หวานจนแบบแสบคออ่ะแล้วก็สาคูอร่อยอ่ะถ้าใครชอบดื่มสาคูนะอยากให้ลอง
น้องว่าร้านนี้น่าจะกลับมาอีกรอบ ไปค่ะ ออกแล้วค่ะโอ้ยทะเล ออกจากภูเก็
เย้
ต
ไปพังงาการเข้าสู่เขาหลักนี่โรงงานsunovaโฉมใหม่จ้ามาแล้วเอาบอร์ดขึ้นจบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หาดเลย
ไม่ได้เข้ามาหนึ่งปีดูซิว่าเส้นทางเขาจะเป็นยังไงสวยจังเลยคุณถ่ายอะไรอะคะ
ฮะ
คุณถ่ายอะไรคะ
ถ่ายคนเล่นเซิร์ฟ
ทำไมคุณไม่ถ่ายน้องอะคะ
ฮะ <laughs> พังหน้ากล้องเลยอะ
ค่ะ ทำไมคุณไม่ถ่ายหนูอะคะ
ถ่ายถ่ายถ่ายวันแรกของการเซิร์ฟเซิร์ฟแบบว่าฝนโปรยๆฝนตกก็ดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่า วันนี้เป็นไง
นี่วันนี้ได้ลงทะเลแล้ว ซันมันจะเยอะกว่า sunova ต้องใช้แรงแขนนิดนึงในการที่จะติดคลื่นใช่ปะแต่ว่าพอติดมาแล้วอ่ะโหมั่นคงอ่ะดีอ่ะแต่ sunova สายซิ่งพอแบบติดปุ๊บมันซิ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
แต่ว่าสรุปลงสองอัน
โอ้
ลบ
<laughs>
สวยมากเลยอะ
ช้า
ดูดิที่มันถ่ายรูป
ท้องร้องแล้วเนี่ย ท้องร้องขุกขุก เรามาที่ครัวหลวงเทนครับ
สั่งอะไรไปมั่งนะเรา ตะกี้เราสั่ง แกงคั่ววัว แกงพริกปลาทราย ไข่เจียวกุ้ง ผักกูดผัดเคย มีปลาหมึก น้ำดำด้วยอ่ะ
อร่อยแซ่บเหมือนเดิม อันนี้จะพยายามกินแบบค่อยๆกินนะ จะได้แบบไม่วู่วามแล้วก็เหงื่อแตกเกินไป เช้าวันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายที่เราจะลงน้ำ คราวนี้มาอยู่นิดเดียวเองนะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้แบบอยู่หลายวัน
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราไปเอาบอร์ดกัน
แฟซ่าวันนี้คือไปเซิร์ฟมา เป็นไงบ้าง
วันนี้ไปเซิร์ฟมา เช้านี้ก็ถือว่าโอเคนะเล่นแบบขึ้นได้อยู่ ก็ถือว่าเราพอใจกับตัวเองมาก
โอ้โห
เพราะว่าปีหนึ่งเราเล่นทีหนึ่งเล่นไม่ได้แค่นี้เราก็ดีใจมากแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนิดนึงนะ ตรงนี้เป็นปะการัง surf school แล้วก็ตรงนั้นเป็นที่อาบน้ำ ตรงนั้นก็เป็นลานเซิร์ฟสเก็ต อันนี้ก็คือเด็กๆฝึกการทรงตัว
อ้าวเราเจอตาพอดี
ตานี่เป็นคนแบบว่าทำให้เกิดเขาหลัก
ครับผม
Surf Town ขึ้นมา
หลายๆคนหลายๆคน
ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญยังไงเล่าถึงการที่เปลี่ยนเขาหลักขึ้นมาเป็น
ครับผม ครับ
surf town อย่างนี้ได้บ้าง
ก็จริงๆแล้วเซิร์ฟมันมีมานานแล้วครับแต่ว่ามันก็เริ่มมาเป็นที่นิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเวลาคนมาเซิร์ฟอะมักจะมีความสุขเป็นการ
อืม อืม
recharge แบตเตอรี่ไงหลายๆคนจากกรุงเทพมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้
เออเออ
reset สมอง reset ความเครียดมาแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ก็เริ่มมีการบอกต่อตอนนี้เกือบ
เสน่ห์ของมันคืออะไรอ่ะ
คือเป็นการที่เรา connect กับธรรมชาติทุกครั้งที่เราไปรอคลื่นเราได้กลิ่นทะเลเราได้แสงแดดเรารู้สึกว่าเราได้แบบสบายใจแล้วก็ทุกครั้งที่ได้โต้คลื่นอะเรารู้สึกถึงความอิสระของมันเริ่มต้นตั้งแต่เมษายนเลยครับจนถึงปลายปีก็อยากให้ทุกคนลองมาโต้คลื่นแล้วก็ลองมาเที่ยวเขาหลักมาดูว่าทำไมคนถึงหลงรักเขาหลักกันครับ
อืมอืม ทำไงดีอะไปค่ะ กลับโรงแรมกันนะคะอุ้ยน้ำแรงมากเลยอะ
แต่ช่วงบ่ายนี้ทำอะไร
นอน
นอน โอเค
ไม่เราจะไปที่โรงงานบอร์ด เราจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต เล่นมันทุกอย่างในโลก คุณณัฐบูรณ์คุณณัฐบูรณ์ไปไหนคะ
ไปดื่มกาแฟครับไปร้านเอท
ร้านน่ารักเลย พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
คำสุดท้าย
พี่เปิ้ล
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ติดใจ
อร่อยคำสุดท้าย
เปิ้ลพอแล้ว
อันนี้อร่อยบราวนี่
ชีสเค้ก
ชีสเค้กคำสุดท้าย
เปิ้ล
ก็น้องไม่ลุกอ่ะ
ลุกสิ พี่ก็ลุกไปสิ
มีความใฝ่ฝันว่าเย็นวันนี้จะลงน้ำอีกสักรอบ แต่ทะเลเรียบสนิทจริงๆ ดูดินิ่งสนิทคนลอยคอกันเป็นแถว
เรากำลังจะเดินทางกลับไปกลับแล้วนะ
โอ้ยทาง
อีกหนึ่งร้านที่ก็อยากกินมาหลายรอบ แต่ว่ายังไม่ได้กิน อุ้ยค่ะโหน่ากินเลย ขนมจีนยายเปลี่ยน เป็นร้านที่อยู่ตรงปากทางเข้าโรงแรมมาริออตเวลาเราจะเข้าโรงแรมเราก็จะขับผ่านเราก็จะเห็นร้านขนมจีนร้านนี้เราก็อยากกิน อืม ไก่ทอดอร่อยมากค่ะ กินอะไร น้ำยาเหมือนเดิมเหรอ
อันนี้กินคู่ผสม
หวายเลียนแบบ
จะเป็นคู่ผสมระหว่างน้ำยากับแกงไตปลา
อือหือ อ่ะอย่างนั้นเลย
กินทีหน้าเปียกไปหมด พร้อมเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้เวลา
แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีก็คือเก้าโมงแหละ
อ่าฮะ เดี๋ยวดูกันว่าถึงกรุงเทพกี่โมง
จ้า
อันนี้เราก็มาแวะที่ร้านกาแฟประจำของเราโมเมนโตอยู่ตรงหัวโต๊ะแนะนำร้านนี้กาแฟดีมากเจ้าของที่ทำเองเนี่ยรู้เรื่องกาแฟดีมากอร่อย
เหนื่อยไหมขับรถ
โอเค อืมอร่อยเหมือนเดิม อาหารยามบ่าย ตอนนี้เราถึงที่ชุมพรแล้วแล้วก็อันนี้คือร้านอาหารครัวมุกดา เป็นร้านที่เรายังไม่เคยมากิน มาเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ใบเหลียงผัดไข่
เป็น หมูทอดกระเทียมอร่อย
เนาะ
อันนี้ยังไม่ได้
โคตรใช่อ่ะ
ต่อรสไม่คล้ายเหมือนมีความ หวานหวานหน่อยนะ
เอออร่อยแต่อร่อย
หวานอร่อยแล้วก็รสชาติเข้มข้นเครื่องแกงเขาว่าเข้มข้นมาก
กินเพลินเลย
แต่ว่าก็ไม่เผ็ดเกินไปนะเนี่ยกินง่าย
ต้มยำปลาปลาเก๋าปลาเก๋าดีมากเครื่องต้มยำมันถึงเครื่องมันไม่ได้เผ็ดมากเลยนะแต่ว่าทุกอย่างมันแบบถึงเครื่อง อะไรนะ
ขากุ้ง อร่อยกรอบอร่อย แล้วกินมันก็หยุดไม่ได้อะ อร่อยอ่ะ มือต่อไปเป็นน้องขับ
จ้ะอ่ะไป
ไปเดินทางต่อ
ไปต่อจ้ะ ถึงบ้านแล้วที่ สองทุ่มครึ่ง เย่เหนื่อยไหมคะ